ต้า
ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะฮะ ร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะครับ บางทีก็มองตัวเองอาภัพ ไม่รักให้ได้จริงสักที บางทีก็มองตัวเองว่าโชคดี ที่แม่งยังมีอะไรให้เสียใจ เธอเองก็มองตัวฉันเจ้าชู้ อาจฟังดูน่าสนใจ แค่มองดูก็รู้ว่าเธอนั้นหวั่นไหว ฉันไม่ได้อ่อยแค่อยากจะได้เธอ เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมมารักไอ้คนอย่างฉันเธอคิดว่าเธอจะกล้าพอไหมอยากให้เธอมารักกันเธอคิดว่าดีก็เอาเลยไหมเรื่องอื่นไม่สำคัญแค่กล้ามารักกับฉันได้ไหม จะมีแค่เธอแค่คำสัญญาจะไม่ทำอะไรเธอต้องเจ็บจะจูบเธอให้เบาเธอไม่ต้องร้อง I hold tight and I promise Oh baby I try Oh baby let me say My hands is so far ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม รักทุกคนมากๆเลยดีใจที่แบบได้เจอทุกคนนะ รอบสุดท้ายนะมาช่วยร้องได้โอเคไหม คิดว่าเธอจะลองดูไหมมารักไอ้คนอย่างฉันเธอคิดว่าเธอจะกล้าพอไหมอยากให้เธอมารักกันเธอคิดว่าดีก็เอาเลยไหม เรื่องอื่นไม่สำคัญแค่กล้ามารักกับฉันได้ไหม เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมมารักไอ้คนอย่างฉันเธอคิดว่าเธอจะกล้าพอไหมอยากให้เธอมารักกันเธอคิดว่าดีก็เอาเลยไหม เรื่องอื่นไม่สำคัญแค่กล้ามารักกับฉันได้ไหม เธอคิดว่าเธอจะลองดูไหมมารักไอ้คนอย่าง ฉันเธอคิดว่าเธอจะกล้าไหม เธอคิดว่าดีก็เอาเลยไหมเรื่องอื่นไม่สำคัญแค่กล้ามารักกับฉันได้ไหม ขอเสียงให้ซานต้าหน่อยครับ
ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับผม พร้อมกันนะ มา
ฉันไม่เคยเจอเธอยิ้มมาแต่ฉันไม่เคยได้สบสายตาตอนที่เธอเพลอตอนที่เธอเขิน ถ้าฉันไม่บังเอิญอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าเราเป็นแค่คนอื่นไกลถึงแม้ว่าเธอดีกับฉันมากมายคงจะไม่เพลอคิดไปมากเกินที่ไม่บังเอิญอยู่ตรงนี้พยายามแล้วจะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ที่ใจไม่ฟัง พร้อมกัน ไกลเกินจะไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอคือหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนมันแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวอย่าโกรธได้ไหมที่ฉันคิดไกลเธอ ฉันก็พอเข้าใจอะไรที่เธอคิด เธอก็คงไม่คิดอะไรเลยใช่ไหม มีแค่ฉันคนเดียวที่มันคิดไกล เธอไม่ต้องเข้าใจแค่อย่าโกรธกันฉันจะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันก็ไม่ง่ายเลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ผิดที่ใจไม่ฟัง ไกลเกินจะไม่คิดไกลไกลเกินที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอคือหวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนมันแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหว โกรธได้ไหม ที่ฉันคิดไกล พยายามเท่าไรมันก็เท่านี้ ทำยังไงเมื่อเราใกล้กันแค่นี้ แค่เป็นเพื่อนที่ดีก่อนที่จะแยกกันไป โอ้ แค่ไหนที่ไม่ใกล้กันเพราะฉันเกินจะห้ามใจใกล้กันจนหยุดใจไม่ไหว ใกล้กันจะไม่คิดไกลใกล้กันที่จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอก็หวั่นไหว พอเข้าใจบ้างไหมเธอใกล้เธอมากสักเท่าไรยิ่งดูเหมือนยิ่งแสนไกล ถ้าวันหนึ่งเก็บไว้ไม่ไหวอย่าโกรธกันไหมที่ฉันคิดไกล กับเธอ
ขอบคุณครับ ขอเสียงดังๆให้พี่เพิร์ธอีกสักทีนึงได้ไหมครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่มาร่วมงาน Dr. Ally นะครับผมดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับผม ขอเปิดตัวพี่เพิร์ธหน่อยมาก
เต้นได้เต้นเต้นด้วยกันนะฮะ
นั่งนานมันเมื่อยนะฮะลุกขึ้นมาขยับกันดีกว่า นี่ ขอเสียงให้โดเมียหน่อยได้ไหม
ไม่รู้ว่าเริ่มเมื่อไรมันเริ่มที่ใครยังไงเรื่องนี้ ไม่รู้ว่าเธอเข้ามาหรือว่าเป็นฉันเองที่เข้าไป อาจเป็นเพราะเรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ ช่วยกัน จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงเธอเราได้รักกันเอาทุกคน
ใกล้ พร้อมกัน
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันทำไมต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่กั้นตรงกลางระหว่างฉันและเธอ ก็ขอให้มีแค่คำว่ารั กข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน อาจเป็นเพราะเพียงบังเอิญที่ไม่บังเอิญที่ฉัน ไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันรู้ก็เพียงตอนนี้มีเธอในหัวใจ จะเป็นโชคชะตาหรือความตั้งใจ ที่ดึงฉันและเธอให้มาใกล้ๆแต่ฉันคิดว่ามันถูกแล้วไงถ้าเราได้รักกันเก่งมากครับ
พร้อมกัน
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันเธอไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกันระหว่างฉันและเธอก็ขอให้มีแค่คำว่ารักข้างเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน เก่งมากๆฮะ
สอน daddy เต้นหน่อยเร็ว โอ้โห
รอบสุดท้ายแล้วนะอยากให้ทุกคนช่วยร้องนะไม่อยากให้ใครมา
กัน ไปมองไกลแค่ ถ้าหากจะมีอะไรที่ แค่คำว่ารัก โดเมีย
ช่วยกันมา กันกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน ไม่ต้องไปมองไกลแค่หันมามองกันได้หรือเปล่า ถ้าหากจะมีอะไรที่ขั้นตรงกลางระหว่างฉัน ก็ขอให้มีแค่คำว่ารักหากเธอนั้นต้องมีฉันอยู่เพราะเราคู่กัน
ขอเสียงดังๆให้กับดร.เอลลี่หน่อยได้ไหม
กรี๊ดดังๆเลยกรี๊ดดังๆให้กับ PerthSanta และโดเมียจ้า เลิ ศมากน่ารัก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 มากกีตาร์หนูไปไหนคะกีตาร์หนูไปไหนคะ
กีตาร์หายเหรอครับ
อ้าวแล้วหนูไปเต้นทิ้งไว้ที่ไหนหรือเปล่า
ป๊าป๊า
ลืมไว้ที่ไหนเนี่ย
อ้าว
ป๊าป๊าไปเอาไว้ไหน
อ้าว
daddy อะไรเอาไปซ่อนไว้เปล่า
อ้าว
เอ้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่
อุซี่อยู่ในนี้หรือเปล่า เอาไม่มี
ไม่มี อันนี้มีแต่พุง
เอออ่ะโอเคโอเคและนี่นะคะก็คืองานเปิดตัวพรีเซนเตอร์เป็นทางการ
ครับ
เอาเป็นว่าวันนี้น้องเพิร์ธอยากมีอะไรอยากจะฝากแฟนๆไหมคะ
โหจริงๆอย่างแรกเลยต้องขอบคุณ DR. Ally ครับที่ทำให้เกิดงานนี้แล้วก็จริงๆเป็นแบรนด์แรกเลยที่กลับมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับต้องขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่ปุ๊กขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับอยากให้ทุกคนสนับสนุนแบรนด์ DR. Ally ไปนานๆนะครับผมรักแบรนด์นี้มากๆนะแล้วก็อยากให้อยู่แบบคู่ทุกคนไปนานๆนะครับผมอยากจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับคนที่ผมรักจริงๆนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมจอยกันไม่อ่อมเลยดีใจมากๆที่ได้เจอนะจ๊ะใครมาเจอครั้งแรกบ้าง ครั้งแรกบ้างใครเจอ
หลายคนมากด้านบนก็มีคนดี
เยอะเนี่ย
หวังว่าจะมีครั้งหน้านะ
ว้าว
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกเหรอ
นี่ ก็หวังว่าจะมีครั้งต่อไปที่มาเจอกันนะครับขอบคุณมากๆเลยไม่รู้จะพูดเลยนะอยากพูดเยอะ
ค่ะ
จริง
มากเลย
เนาะ
ใช่
คือบางทีมันก็รู้สึกแต่มันพูดออกไปเป็นคำพูดไม่ถูกคือรู้สึกขอบคุณมากๆครับที่สละเวลามาหาพวกเรานะครับผมเวลาของทุกคนมีค่ามากๆแต่ว่าทุกคนสละเพื่อมาหาพวกเราขอบคุณจริงๆนะครับผม นี่
เออ
ผมรักดร.
พรีเซนเตอร์
Ally มาก
คืออยากจะตอบแทนความรักทุกคนด้วยนี่
ยกกล่องมาเอง
DR. Ally นะจ๊ะนี่
เออนี่เลยโดเมียหนูโพสกับดร.Ally แบบลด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 หนึ่งทีเออ
เลิศ
เห็นไหมล่ะถูกต้องเห็นไหมล่ะลดมากลดมากลดมาก โอเคอ่ะถ่ายรูปหนึ่งรูปค่ะคนดีโดเมียถ่ายรูปหนึ่งรูป โอเค เลิศมากอ่ะเราฝากผลงานกันบ้างหลังจากนี้ผลงานคู่ของเรา
ครับ
ครับ
จะมีอะไรให้ได้ติดตามบ้างครับ
ของผมก็จะมี Scarlet Heart ครับ Scarlet Heart Thailand ที่กำลังเริ่มถ่ายทำแล้วกำลังเริ่ม
ครับ
fitting workshop อะไรกันบ่อยมากๆเลยช่วงนี้แล้วก็จะมีซีรีส์คู่ผมกับซันต้าที่
ครับ
น่าจะ on ช่วงปีหน้านะ
ที่ น่าจะ ช่วงนั้นครับผมรักครูเท่าโลกนะครับ Love You
ครับ
เออ
Teacher ฝากทุกคนด้วยนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้นะครับผมเพิ่งประกาศไปนะครับ PerthSanta Time Stopper Fan Con นะครับผมที่มันจะเกิดขึ้นในเดือน
ครับ จะทำให้ดีที่สุดเลย
ใช่ครับผม
นะครับ
ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ
จัสเปอร์ด้วยครับ
เออ แจสเปอร์ด้วย
ครับ ฝากแจสเปอร์ด้วยนะครับผม
เป็นหนึ่งผลงานของเขาใช่ไหมวงเขาใช่
ครับ
ใช่ครับ
ไหม ก็ฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะแล้วก็สำหรับงานวันนี้ก็ DR. Ally Grand Opening อย่างเป็นทางการแล้วก็ฝากพี่ๆทุกคนอีกหนึ่งรอบด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็น benefit การถ่ายรูปกับเพิร์ธแซนต้านะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีไปสัมภาษณ์พี่ๆสื่อด้วยด้านหลังนะจ๊ะซึ่งยังไงก็ฝากติดตามทุกโซเชียลช่องทางเลยของ
ได้
DR. Ally เอาไว้ด้วยนะคะรับรองว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมสนุกๆอย่างแน่นอนที่สำคัญคืออีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเราจะพา น้องเพิร์ธไปเที่ยวกันเลยเป็น one day trip
ครับ
ฉะนั้นต้องฝากติดตามด้วยซานต้าไปด้วยกันไหม
ก็อยากไปด้วยแหละ
ว้า
เฮ้ย
ยพอจะเป็นไปได้ไหมคะพี่ปุ๊กพี่ปุ๊กพยักหน้าละค่ะโอเคเป็นการตอบรับอย่างเป็นทางการนะคะฉะนั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับแบรนด์ของเรา
อุ้ย โอ้
Dr. Ally เนาะวันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว grand opening เรียบร้อยแล้วก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณเพิร์ธขอบคุณซานต้าด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณโดเมียด้วยนะ
ขอบคุณมากๆครับ
โอเค ได้เลยไว้เดี๋ยวเราพบกันใหม่โดเมียระวังกล่องร่วงลูกเป็นห่วง
โดเมียคือเดินไม่ชน ชนไม่สนใจใครเลย
เป็นห่วงมากโอเคสำหรับวันนี้เราทั้ง4คนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ว่ายังไม่จบนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีคอนเสิร์ตจาก LYKN ด้วยใครที่ ไหน LYKYOU อยู่ตรงไหนบ้าง LYKYOU อย่าเพิ่งไปไหนกันนะจ๊ะฉะนั้นรอก่อนเดี๋ยวเราได้เจอกันอย่างแน่นอนถ่ายรูปกับน้องเพิร์ธหน่อยทุกคน โอเคขอบพระคุณทุกคนนะคะไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายฮะ
โอเค โอเค